เจ็ดประโยคที่คนฟังฟังแล้วใจละลายมาเริ่มมาเลยค่ะยอกแอดแชอีเดย์ยอคแอดแชอีเดย์ยอแอดเฟอร์อันสกัดอีเดย์ยอคแอดเฟอร์อันสกัดอีเดย์ยอกแอดกอลนอีเดย์ยอคฮิสเยูปะเชนสโรดยยอกฮิสยูปะเชนสโรด ยอคเคว้งเจอมิดจิตตาทินไดยอคเคว้งเจอมิดจิตตาินไดยอซอกคนาเดย์สกอรบีทรัฟฟยอซอกคนาเดย์เนสกอบีทรัฟฟสถ้าชอบลิปแบบนี้ก็กดติดตามกดหัวใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพจคูบิบิบิีอินสวีเดนด้วยนะคะคบิสอนคุณกล้าพูดภาษาสวีเดนค่ะสำหรับ